พระเจ้าทรงให้เราครอบครองวัตถุบนโลกนี้ เพื่อให้เราเป็นคนดูแลทรัพย์สินของพระองค์
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบห้า มิถุนายน ได้รับการอวยพรเพื่อเป็นพร ลูกาบทที่ สิบหก ข้อหนึ่ง พระเยซูตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่า เศรษฐีคนหนึ่งมีพ่อบ้าน มีคนมาฟ้องเศรษฐีว่า พ่อบ้านคนนั้นกำลังผลาญสมบัติของท่าน อ่านเพิ่มเติม ลูกาบทที่ สิบหก ข้อหนึ่งถึงสิบแปด
คนต้นเรือนที่ไม่ซื่อสัตย์นั้นมีความละโมบ เขาไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเจ้านายของเขา หรือต่อลูกหนี้ของเจ้านาย เขาได้ผลาญสมบัติของนายจ้างไปเพื่อตัวของเขาเอง เมื่อมีผู้พบความผิดนั้น เขาจึงหาทางออกเพื่อช่วยตัวเอง ด้วยการตัดสินใจว่าจะต้องมีการแลกเปลี่ยน เขาตัดสินใจใช้เงินของเจ้านายเพื่อสร้างมิตรสหายเพื่อหากเขาถูกนายถอดถอนออกจากหน้าที่แล้ว เขายังมีคนที่จะให้ความช่วยเหลือแก่เขา เจ้านายนั้นเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง เขาไม่ได้โต้แย้งถึงการที่คนต้นเรือนลดหนี้ให้กับลูกหนี้ของเจ้านาย แต่เจ้านายได้ยกย่องคนต้นเรือนนั้น เขาไม่ได้ยกย่องถึงวิธีการที่สัตย์ซื่อ แต่เขายกย่องถึงความจริงที่ว่าคนต้นเรือนนั้นได้ใช้ทรัพย์สมบัติของเจ้านาย และวางแผนสำหรับอนาคต แทนที่จะผลาญทิ้งไปเสีย แม้คนต้นเรือนจะมีแรงจูงใจว่าการกระทำนั้นตนเองจะได้รับประโยชน์สูงสุด แสดงถึงการวางแผนอย่างรอบคอบ ซึ่งไม่มีการทำไว้ก่อนหน้านี้ ในมุมมองแบบนี้ พระเยซูตรัสว่าคนของโลกนี้ ซึ่งหมายถึงบรรดาคนที่หลงหาย เขาใช้สติปัญญาฉลาดกว่าคนของความสว่างอีก ซึ่งหมายถึงคนที่บังเกิดใหม่แล้ว เพราะพวกเขาวางแผนเพื่ออนาคต พระเยซูทรงตรัสให้เราใช้เงินเพื่อสร้างมิตรสหาย และจะต้อนรับเขาเข้าสู่ที่อยู่อาศัยอันถาวรเป็นนิจ การใช้คำว่า อันถาวรเป็นนิจ แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงกำลังตรัสถึงอนาคตนิรันดร์ของพวกเรา บุคคลผู้ที่ได้รับการช่วยกู้ และได้รับการอวยพรจากการที่เราลงทุนในแผ่นดินของพระเจ้า จะรับเราเข้าสู่ที่อาศัยอันถาวรนิรันดร์ เมื่อเราจากโลกนี้ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงให้เราครอบครองวัตถุบนโลกนี้ เพื่อให้เราเป็นคนต้นเรือนดูแลทรัพย์สินของพระองค์ พระองค์ทรงให้ความมั่งคั่ง เพื่อสร้างพันธสัญญาของพระองค์บนแผ่นดินโลก ไม่ใช่เพื่อให้คุณดำเนินชีวิตบริโภคสิ่งเหล่านั้นบนความละโมบ แต่เพื่อให้คุณใช้และครอบครองทรัพย์สิน โดยท่าทีที่ว่าคุณได้รับการอวยพรเพื่อคุณจะเป็นพรต่อผู้อื่น
พระเจ้าปรารถนาให้เราใช้และครอบครองทรัพย์สิน ด้วยท่าทีที่ว่าคุณได้รับการอวยพรเพื่อคุณจะเป็นพรต่อผู้อื่น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกเป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อ ดูแล อารักขาทุกสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ ด้วยการตระหนักว่า พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ลูกดูแลให้เกิดผล ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน